จะเป็นพระขุนแผนนะครับผม เนื้อขี้ผึ้งนะครับผมของพระอาจารย์สวนทิตยโสนี่บรรยากาศให้เห็นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับผมขององค์พระนะครับผมซูมให้ดูนะครับผม นี่นะครับผม
ขุนแผนแสนเสน่ห์
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศให้เห็น หน้าองค์พระนะครับ นี่ก็จะเจิม
น้ำมันมหาเสน่ห์
น้ำมันนะครับผม
อืม
หรือว่าเป็นเสน่ห์อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมเสน่ห์มหาลาภ
อ่าพลิกด้านหลังมัน
อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับผมขององค์พระนะครับผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับผม
เจิมเจิมด้วยผงหน้าหน้าหน้าทองถูกหวยตลอดนะอ่าพวกองค์นี้
อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผม จบคลิปครับผม